ชาวเน็ตเม้นสนั่นค่ะ เมื่อบอสบิ๊กค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ออกมาโพสต์แบบนี้ เกิดอะไรขึ้นสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อินฟลูชื่อดังนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะกระดิกตัวทำอะไรนะคะ ก็กลายเป็นประเด็นร้อนประเด็นดราม่าให้แฟนคลับ FC ได้พูดคุยถกเถียงกันอยู่เสมอค่ะ และล่าสุดนะคะ ทางด้านบอสบิ๊กก็ได้ประกาศ รับแดนเซอร์เพิ่มหญิง 1 อัตราชาย 1 อัตราติดต่อเข้ามาที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะ อันนี้แอดมินมาอ่านเมื่อโพสต์เมื่อหนึ่งวันที่ผ่านมาค่ะ ก็ทำให้แฟนคลับ FC นะคะเม้นสนั่นบางคนบอกว่าอยากให้เซ็นสัญญากับ เด็กในค่ายไม่ว่าจะเป็นทั้ง ศิลปินหรือว่าแดนเซอร์เอยค่ะ ไม่ใช่แบบว่า มามาหายหายมามาซ้อมเสร็จ พอได้ซ้อมสักหน่อยก็ออกเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันจะเสียเวลารับคนใหม่เข้ามาเพื่อที่จะมาทำการซ้อมอีก ซึ่งอันนี้นะคะเป็นในมุมของแฟนคลับ FC ค่ะ ได้เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ได้แนะนำค่ะ ท่านนี้เป็นแฟนตัวยงนะคะ บอกว่าอยากให้บอสบิ๊กเนี่ยเซ็นสัญญาไว้เลยดีไหมคะ ถ้าเป็นแบบนี้เสียดายโอกาสคนดี คนที่พร้อมจริง ๆ และเสียเวลาต้องมาซ้อมกันใหม่อีก ขอคนที่พร้อมสู้จริง ๆ นะคะ ไม่ใช่ไม่ไหวและออก อย่าดราม่าค่อยเด้อ นี่ ใจพร้อมกายพร้อมค่อยมาสมัคร เขาจะเปิดวงแล้วยังจะมาลาออกอีกนะคะ ซึ่งเราก็เห็นว่า จะมีน้องแดนเซอร์คนหนึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ที่ได้ประกาศยุติบทบาทนะคะแดนเซอร์ของโตเกียวมิวสิคและบอกว่ามีเหตุผลของตัวเองและได้คุยกับทางบอสแล้วบอสก็โอเค ซึ่งมันโอเคก็จริงค่ะทุกคนแต่เหมือนกับว่าปีนี้บอสบิ๊กเขาจะทำวงนะคะ ให้ใหญ่เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเป็นไซส์ M ปีนี้ก็คือจะเพิ่มขนาดวงให้เป็นไซส์ L นะคะ ประมาณนี้เนาะซึ่งแดนเซอร์ก็จะมี 12 คนด้วยกันค่ะ จะมีชาย 6 แล้วก็หญิง 6 เนี่ย พอดีถ้าขาดไปคนนึงมันก็เหมือนเซตแดนเซอร์จะไม่ลงตัววาง prop วางจุด mark ที่ต้องเต้นอะไรมันก็จะ ไม่โอเคอย่างเงี้ยค่ะไม่ smooth ฉันก็ต้องรีบประกาศรับสมัครใหม่ แต่เชื่อว่าหลายคนนะคะที่มีความพร้อมที่มีความสามารถเนี่ยก็พร้อมที่จะไปสมัครค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคอยู่แล้ว ตอนนี้คงได้คนไปแล้วล่ะ เพราะว่าเราก็เห็นทางด้านบอสบิ๊กนะคะได้ออกมาเคลื่อนไหวกลางไลฟ์สดเกี่ยวกับเด็กๆที่ ออกไปแบบนี้ค่ะอ่ะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคะ คลิปจากทางด้านบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้พูดถึงน้องๆเหตุผลที่ลาออกไปเนี่ยเพราะอะไรกันค่ะ
เป็นอย่างคือประกาศรับสมัครแดนเซอร์เพิ่ม นะครับ เดี๋ยวพูดให้ฟังเคลียร์คำนี้ก่อน แดนเซอร์ห้องหนักปีนี้เราทำแดนเซอร์12คนเนาะ แดนเซอร์ผู้หญิง12คน แดนเซอร์ชาย6คน12 4 15 16 7 18
เดี่ยวอะไรไหมเดี่ยว ร้านข้าว
19แดนเซอร์ปีนี้ประมาณ19 20คนนะพี่น้อง วงเราคือ ถ้าวงหมอลำมันจะมี3ไซส์ ไซส์ S M L XL เราจะเป็นไซส์ L ที่เราจาก XL ปีนี้นะครับ XL ก็คือหมอลำใหญ่เราเป็นไซส์ L นะครับ ปีเมื่อกี้เนี่ยเราเป็นไซส์ M นะแต่วันนี้เราเป็นไซส์ L แล้ว L ที่กำลังจะไปถึง XL นะครับ แดนเซอร์เราก็ซ้อมกันมาเต็มเดือน ด้วยเต็มคุณภาพ12คนนั่นแหละ
บอสรับอะไรไหมคะรับข้าวไหมคะ
ไม่เป็นไรแม่วุ้นเต็มแล้ว บัตรที่เนี่ย เขาเรียกว่า โอเคแดนเซอร์เขาครบแล้วนะพี่น้องก็เมื่อกี้บริษัทออกดีนะเพราะเขาแบบซ้อมกันด้วย เรื่องสอบเรื่องฝึกเรื่องฝน คนมาสมัครตามหลังก็ไม่รับเด้ เพราะว่า ก็ทุกคนก็โอเคแล้ว ลงตัวแล้วนะ ทุกคนมีความสุขนะ enjoy ขนาดว่าสุขก็ยังแก่ให้ ขนาดไม่สุข ขนาดมา มีหนี้มีสินมาด้วยสิสมมติไม่ว่าใครดอก กะแก้ให้ซอย กะแก้ซอยแบบจะมาไม่อยากให้เป็นดินน้ำเงินแล้วมันได้อยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้อยากว่าอะไรก็แก้ หนี้แก้สินช่วยอยู่ ก็มากอยู่สำหรับหนี้สินที่ งานไม่เริ่ม
ที่ยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
เห็นหนังการ2 อาทิตย์ แต่เขาเป็น หัวหน้าเขาเรียกว่าเอ้า ไหนๆก็ตั้งใจมากแล้วเดินทางมาอยู่แล้ว นี่ไม่หนีจากบาทลาคืออันนี้ไม่ได้พูดถึงคนออกเด้พูดถึงคนที่อยู่นั่นแหละ ผู้ละคนกับว่า ขันว่าใส่ดีเพิ่งกับสีมาอันนั้นอันนี้นั่นล่ะเขาก็เป็นห่วงเออเห็นหน้าตากับเป็นโซเป็นซอเป็นมอง ใส่นี่แฮมมันนึกเกิด อันนี้ไม่บอกว่าใครนะแต่เขาน่ารักอยู่ ใช้นี่ให้มันถึงทืด อันนี้พูดถึงคนที่อยู่ไม่พูดถึงคนออกเลยคนออกก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว นี่ปัญหาอะไร ก็อยู่กันครบน่ารักอยู่กันแบบมีอย่างกินแนวกินกับมือบางอย่างแนวกินกับสังเห็นนะพี่น้อง มองอยู่มองเศร้ามองมองส่วนกลางกระซ้ำมุ้เจ้าเห็นน่ะล่ะ มองอยู่มองเศร้าเจ้าเศร้าเห็นน่ะพี่น้องบ่เกิดนั่นเลย บ่ตามกันบ่เกิดคือซ้ำเห็นน่ะล่ะ เห็นในภาพไหนเป็นอย่างนั้นเลย การกินการอยู่นะครับ แต่ว่า ด้วยเหตุผลบางประการ เพื่อมาขอออก มือเศร้านี่ นะ มือเศร้าเลยแหละ ออกปุ๊บ เพื่อนกับประกาศเพื่อนเลยแต่เรื่องประกาศนี้เขาไม่ได้ปรึกษาบอสเขาประกาศเขาเอง แต่บอสรับสมัครแดนเซอร์บอสไม่ได้พูดอะไรงานก็ถือว่าไม่เป็นไรก็ยังถือว่าเป็นช่วงรองงานก็ดีแล้วแหละ ที่ ตอนนี้เหลือ11คนแต่ว่าคนใหม่ก็มาแล้วคนใหม่ก็เสียปั๊บแล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วงนะใครออกไม่ต้องห่วงเพราะว่าสัญญาเราจะเริ่มเซ็นประมาณวันที่อีก12 13นี่แหละประมาณวันที่อีก12 13นี่แหละ ทำสัญญาไว้นะครับ กันไว้นะครับตามกฎตามระบบระเบียบ แต่ไม่ต้องห่วงนะว่าพอออกปุ๊บภายใน1 ชั่วโมงเสียบปั๊บ1 ชั่วโมงเสียบปั๊บคนที่เราทำงานเนาะเขาเห็นฤทธิ์เห็นเดชแต่ว่าคนก็อาจจะใจร้อนเลย อาจจะมันโตเกียวมิวสิกนี่ไม่ได้เห็นผล1-2 วันเด้โตเกียวมิวสิกต้องใช้เวลาอยู่กว่าจะเห็นผลกว่าจะเป็น
เอาบอกว่ามันเห็นผลเลยไหม
บอลา เห็นผลแล้วคือเถ่าเต่าอยู่วัดป่าอันนี้คือเห็นผลเลือดจูดไปเลยแต่เห็นผลเลย ถ้าเห็นผลเลือดอาจจะเป็นแถวทะเล ไปยืนเบื้องอาจจะเห็นผลเลยนะยืนปุ๊บเห็นผลเลย แต่ว่าห้องคือ ต้องฝึกฝน ก่อน ออกแสดง คืองานเราปีหน้ามันเต็มปีใช่ไหม ขอเวลาฝึกแค่เดือนเดียวอาจจะไม่เดือนนี้อาจจะไม่ค่อยมีงานหรอกไม่ใช่ว่า เดือนนี้ไม่มีงานก็อาจจะ คิดไปทั่วทิศไม่ได้นะเรามีงานตลอดแต่ว่าเดือนนี้คือเดือนที่เรา ทั้งจริงๆแล้วอ่ะ จะให้ไปออกงานนะบางคนแต่ว่าทีเนี้ยพอหลังจาก20ให้ซ้อม ผมจ้างแดนเซอร์นอกเลยเพราะอย่าง กะย่านว่าคนของเขาเนี่ยคือตื่นคนตีนาลาออกไปคนกับตีว่ามันตรงนี้ก็เรียกว่าเดือนนี้ซ้อมให้มันเต็มเดือนเลยงานอย่าเพิ่งรับอด เปรี้ยวกินหวาน อดเปรี้ยวกินหวาน นั่นแหละ พอได้อดเปรี้ยวกินหวานบอกเขาน้ำแพงบอกว่าคนที่อยู่แล้วเขาก็อยู่ตัวแล้วมีแฟนคลับแล้วคนมาใหม่กับเข้าใจดิ ช่วงปิดวงคือช่วงที่มัน ซักซ้อมจะมาถึงแล้วจะออกงานเป็นไปไม่ได้เพราะเต้นก็ยังไม่ถือกันเลยนะครับเป็นไปไม่ได้แค่มองหน้ากันก็ยังหายใจไม่ถูกแล้ว มาแล้วคนที่อยู่ก็โอเคแล้วแต่ว่า สำหรับคนที่มาใหม่เราก็อธิบายให้เข้าใจว่าเดือนนี้นะ มันยังไม่ได้ออกงานเด้อเดือนหน้าเด้อ สองสากล อย่าหมั่นใจพนัน วงไงส่วนเขาจะเป็นงานเนี่ยเขาซ้อม2 เดือน3 เดือนอันนี้ เดือนนิดๆก็เลยว่าขอก่อนเด้อ สู่เอาเผากินก่อนเด้ออย่าพึ่งเด้อ
ถ้าป่านนั้นก็ให้ไปออกเดช่วงที่ไปออกแรกๆใช่ไหมเพราะว่าโดนด่าเยอะๆน่ะอีกเหตุผลหนึ่งก็คืออยากให้แดนมีตังค์ก็เลยพยายามเอาไปออก
กระหาเงินสุดฤทธิ์ จริงๆไม่จริงๆไม่ได้ออกดิไม่ได้แพงออกเลยดิ
แม่น ตามตกลงนะคือไม่ได้มีงานหรอกเธอซ้อมอย่างเดียว2-3 เดือนเนี่ยเธอซ้อม2 เดือนเนาะเธอซ้อมอย่างเดียวแต่แกเห็นว่าอยากให้น้องมีงานอยากให้น้องไปเห็น วิธีการทำงานจริงๆเราก็จะได้เห็นน้องด้วยกับงานคนด่ากับ บอกเป็นงานลูกเอาไปงานต่อ
เต้มาดูกันก็ว่าอย่างหาเงินเขาก่อนนะ
ชุดกับพ่อหอบเห็นบอลตะกี้
ระหว่างซ้อม
รองเท้าเราก็ยังวิ่งซื้ออยู่เลย อย่างกับมีงาน
สู้นี่ก็ได้ไปยืมไม้แบตเตอรี่
แมน
โทรหาแอลดีสุดฤทธิ์ ยืมแหน่ยืมแหน่อยู่
รองเท้า
เพื่อนไงยืมได้ไหมน้อง
รองเท้าก็ยังเพิ่งปี
เข้าไปขึ้นไปเข้าไปขึ้นไป
เอเด้ยังเก็บไว้ให้แล้วครับเดิม รองเท้ากับเพิ่งกระด้าว่าสั่นก็ได้เปลี่ยนได้หย่อนมาอยากให้ออกงาน
ตอนนี้ครบแล้วคนมาสมัครใหม่มาแล้ว มาพรุ่งนี้เนี่ย
ใช่
แรงต่ำเลย พอมีหนึ่งคนปุ๊บมีหนึ่งคนออกปุ๊บคนใหม่วิ่งตามเลยตอนนี้นะ เสียบปั๊บทันที
ต่อคิวสวย
ให้ก็เสียบอันพิจิกา ตอนที่โยงสิ คุณจะขอมาก เขาเรียกว่าอะไร คนอยู่ ก็อยู่ไปแต่คนออกปุ๊บมาทันทีเลยไม่ต้องกังวลใครจะเสียเลยน้องแต่คอยคัด ถามว่าคนมาสมัครนักร้องเยอะมาก มาสมัครแดนเซอร์เยอะมากแต่เราคัด แล้วเราก็เอาไว้แล้ว ซ้อมแล้วสินะว่าอย่างคนใหม่มาคนหนึ่งก็ต้องมาซ้อมอีก แต่ก็ต้อง เร่ง
ยังว่าฝ่ามาเหรอลูก
ซ้อมมาก รีบมาเลยจริงๆไม่อยากให้ คิดว่า
ไม่ได้เข้าไม่ถูก
<coughs> ไม่อยากให้ออกงานนะเพราะคนอยากอยู่เยอะเราเยอะมากเราก็ไม่ได้มั่นหรอกว่า มันคนว่าอยากไม่อยู่หลายดีทุกคนเนี่ยแต่ว่าเขาบอกรับแล้วคือเต็มคือเต็มว่าเราไปอีกสินะเราไม่รับใครเพิ่มเลยแต่ว่าตอนนี้12คนครบเนี่ยเราก็ไม่รับใครเพิ่มเลย ก็เอาเท่านั้นล่ะเป๊ะแล้วสินะ ทั้งเหลือ จริงๆ นักร้องเหมือนกันมาสมัครหลายหลายตอนแรกว่ามาสมัครแดนเซอร์ ตอนแรกมาสมัครแดนเซอร์มาหาปุ๊บสมัครนักร้องกับมีตัวหล่อมากกับมี หัวเขาต้องการแดนเซอร์เขามาหาแค่แรกเป็นนักร้องกับมี
สอดใส่
สอดใส่กับมี สอนถามกับว่าถามว่าเต้นมาเต้นสมัครเต้นมาหาอยากร้องเพลงกับมี
จนรู้เสดือดแม่จนเนาะ แต่เป็นอ๋ออ๋อ
ให้เข้ามาก่อนไหม เพราะฉะนั้นแล้วคนที่อยู่12คนตอนนี้ปัจจุบันนี้คือนิ่งนั่นแหละคิดว่านิ่งแล้ว บวกกับสัญญาก็จะได้เซ็นอีกสองประมาณนี้แหละ
ต้องแล้วราคา
เพราะว่าอย่าง สิเปิดบ่เด้อ ไพ่สิออกกับฟ้าออกมือนี่มันแล้วซะ ไม่ได้ออกผู้เดียว ไม่ได้ตื่นเต้นนะว่าใครออกเพราะว่ามันต้องซ้อมเนี่ยงานต้องซ้อมเนี่ย งานเรางานรอเราอยู่เป็นคือทั้งงานในงานนอกประเทศ เมียนอกกับไม่ว่าซีเดนเซอร์ยังจะไปเด้ได้ไป หอยบางมันก็จะไป แต่ก็ใช้เวลาหน่อย มอดมันเบื่อพระเจ้าเนี่ยพระมอดเราเป็นสีดังไปทุกคนเลย มันแบบว่าแมน โอ้ยมาอะไรอย่างนี้มาไล่อะไรคือลีโอได้ปะ ลีโอกับส่วนสีมีมาไล่ ถ้าผิวปอกจะว่าดอนเดี๋ยวส่วนจะได้เงิน
บอก
แต่นี่มันหนามาอะไรแค่ไม่พูดอะไรสวรรค์มันตัวสู้มือดีๆ
บอกนี้แค่ถลอกแล้ว
ว้าย ได้ไปฮอนฮ่องกงได้ไปฮอนเองเอฟซีอังกฤษ พอหักแม่ซื้อเพิ่นเอพออย่างเนี้ยเสียผาหนาแพ้ เครื่องปีมันอันนี้ส่วนจะมีอย่างส่วนจะเป็นคนส่วนจะเป็นตัวเกี่ยวเดือดเด่นได้ ส่วนจะได้ไปฮ่องกงฟรีฟรีบินฟรีกินฟรีตั้งแต่หาด่านตัว5 เดือนค่ะ ไม้แรกก็เป็นเหงาตอกเหมือนกันอันนี้นะ
จับทางไม่ถูกโดนด่าโดนว่า
เหงาตอก แต่เขาเป็นผู้นำเนี่ยเขาจะเบิ้งไงว่า ลองดูก่อน คนชอบแบบ1 2 3 4หรือ5 6 7 8 9ใช่ไหมล่ะ
ยู